สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการ เพิ่ม ปุ่มผู้ติดตามนะครับ สร้างปุ่มผู้ติดตามขึ้นมานะครับ ปกติจะเป็นปุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ มีการเพิ่มเพื่อนนะครับ เราจะออกจากหน้านี้ไปก่อนนะครับ ไปดู ขีด3ขีดนะครับ ข้างบน แต่เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนไป เลื่อนไป จนถึง ผู้ติดตาม และเนื้อหาสาธารณะ แตะเข้าไปเลยครับ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป เราจะเปิดการตั้งค่านี้เป็นสาธารณะนะครับ ตัวที่2เราก็จะ เป็นสาธารณะ ตัวนี้เราก็เป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้ หรือเป็นสาธารณะก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นทุกคน ต้องเป็นทุกคน ตัวท้ายก็เป็น สาธารณะ เมื่อเสร็จแล้วเราออกไปดูซิ ว่ามุมมองเรามันเป็นยังไงบ้าง มันเปลี่ยนจาก แบบเมื่อกี้ขึ้นยัง เปลี่ยนมุมมองเรายัง เราไปดูมุมมองใหม่ว่า มุมมองมาแล้วครับ เป็นการติดตาม ขึ้นมาเรียบร้อย มุมมอง เพื่อจะให้คนติดตามเรานะครับ ใช้เมื่อ เรามีเพื่อน 5,000 เกิน 5,000 แล้วเราก็ต้องมาสร้างปุ่มติดตามแบบนี้นะครับ เพราะว่าคน จะได้มาติดตามเรา แล้วก็ ผู้ติดตามมันก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับ เรา ต้องสร้างนะครับว่า ต้องมีปุ่มนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีเพื่อน เกิน 5,000 คนนะครับ เราเข้าไปดูที่มุมมองนะครับ มุมมองมันจะขึ้นอย่างนี้ เราอยากแก้ไขกลับเราก็ไปปิด การตั้งค่าแบบ ผู้ติดตามนะครับ ปิดผู้ติดตามนะครับปิดเป็น กลับมาเหมือนเดิม เป็นเพื่อนเพื่อนของเพื่อน เป็นเพื่อนก็ได้ ตัดกลับมา ปิดกลับมา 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 หรือเป็นเพื่อนอย่างเดียวก็ได้ ปิดกลับมา ทีนี้เราย้อนไปดูใหม่ ไปดูโปรไฟล์เราใหม่ ว่ากลับมาไหม เราไปที่ขีด3ขีดไปแตะดูมุมมองใหม่ มุมมองกลับมาแล้ว เป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนเหมือนเดิม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ